สายต่อไปที่มารอคุณผู้ฟังอยู่ชื่อว่าน้องวิวอายุ ยี่สิบห้า ปี บอกว่าเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองครับ เรื่องราวทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในจังหวัดนครสวรรค์เมื่อสักประมาณหนึ่งปีที่ผ่านมา ตั้งชื่อเรื่องนี้มาว่าตายเพราะใช้กรรม ถ้าน้องวิวอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับวิว
สวัสดีจ้า
พี่นัทนะครับ
จ้าพี่นัท
วิวตอนนี้ฟังอยู่แถวไหนเอ่ย
อยู่นครสวรรค์จ้ะ
นครสวรรค์สัญญาณการรับฟังเดอะช็อคฟังผ่านทางไหนอะครับ
YouTube จ้ะพี่
ชัดเจนไหม
ชัดเจนจ้า
ชัดเจนนะ แล้ววิวอยู่กับใครเอ่ยตอนนี้
ตอนนี้อยู่กับครอบครัว
อยู่กับครอบครัวพี่รบกวนเวลาวิวนิดนึงนะ
จ้า จ้าพี่
เรื่องนี้เกิดขึ้นกับวิวแล้วก็บ้านหลังหนึ่งคือบ้านหลังนี้ที่อยู่ประจำป่ะฮะ
ใช่จ้ะ
ใช่ด้วยเนี่ยเกิดขึ้นมาเมื่อหนึ่งปีที่ผ่านมาตั้งชื่อเรื่องว่าตายเพราะใช้กรรม
จ้ะ
เรื่องราวทั้งหมดเป็นยังไงครับ เล่าให้พี่นัทฟังหน่อย เล่าให้แฟนรายการ The Shock ฟังหน่อยครับ
อ่าเท้าความไปเมื่อสี่ปีที่แล้ว
ครับ
ที่บ้านก็จะทำทำนาทำเกษตรทำพืชไร่อะจ้ะ
อืม
คราวนี้ก็หนูก็จะอยู่ด้วยกันทั้งหมดครอบครัวก็มีแม่มีหนูแล้วก็มีพ่อใหญ่
ครับ
อ่าโดยโดยที่แม่เนี่ยจะมีพี่น้องทั้งหมดอะหกคนแต่ก็เสียไปแล้วหนึ่งคน
อืม ครับ
ก็จะเหลือพี่น้องทั้งหมดห้าคน
อะฮะ
คราวนี้จะมีหนึ่งคนเลยที่ที่ว่าชอบคล้ายๆเหมือนติดติดยาหรือหรือกินเหล้าประจำ
อ้อ
คือคือคือเป็นลุงอะจ้ะ
ครับ
คราวนี้เวลาเมามาแกเขาก็จะให้ไปไปนาไปไปดึงเครื่องคราวนี้พอจะใช้ที่ไรก็จะมีการตีกันกันทุกที
อืม ครับ
ส่วนมากก็จะตีกันถึงกับปางตายตีตีพ่อตัวเองก็คือลุงเขาจะตีจะตีแก่
โอ้ เหรอ
ล่าสุดอ่าเมื่อสี่ปีแล้วก็ตีตีจนนอนฟุบไปตรงคันนา
เดี๋ยวนะหมายความว่าลุงคนนี้ตีพ่อตัวเอง
พอดี ใช่จ้ะ
อืม
คราวนี้อ่าตีจนฟุบไปที่คันนาแล้วก็ป้าเนี่ยก็ไปเห็นคือคือแก่เกือบตายแล้วคราวนี้ก็พอผ่านมาสักสองปีแก่ก็ก็เสียลงเพราะว่าโดนโดนตีแล้วคือเดินไม่ได้เลย
อา
พอเขาอายุเยอะแล้ว
อืม
ก็เสียไปแล้วคราวนี้เรื่องมันก็เกิดขึ้นว่าอ่าลุงเนี่ยเขามีลูกทั้งหมดอ่ะสามคน
ครับ
แต่อีกคนหนึ่งอ่ะได้อ่าประสบอุบัติเหตุตายคือคอขาดเลย
อืม
ผู้หญิงแล้วก็เหลืออีกสองคนเป็นผู้ชายก็คืออยู่อยู่ด้วยกันตอนแรกก็อยู่ด้วยกันดีคือมีเงินกว่าพี่น้องคนทุกคนคนอื่น
ครับ อืม
แล้วคราวนี้อยู่มาช่วงแก่ตายได้ประมาณสักสี่ปีอ่าลุงเขาก็เริ่มมีปัญหากับครอบครัวคือตีลูก
ครับ
เอาปืนขับยิงลูกตัวเองจนจนลูกอยู่อยู่บ้านไม่ได้
โอ้โฮ อ้อ
ก็เลยลูกก็เลยต้องต้องไปอยู่ทางบ้านแฟนแต่ละคนก็คือมีลูกชายสองคน
ครับ
อ่าไปอยู่บ้านแฟนต่างจังหวัด คราวนี้หายไปเลยไม่ติดต่อลูกมาเลย ประมาณเจ็ดแปดปีได้
อืม อืม
จนจนมีมีมีหลานแล้วก็คราวนี้ทางป้าเนี่ย ป้าก็โทรไปหาลูกว่าไม่ไหวแล้วนะป้าอยู่ไม่ได้แล้วเพราะว่าลุงเขาเวลาเขาเมาทีไรเขาก็บางครั้งก็บีบบีบปากป้าเอาเอายาแลนเนต
โอ้โฮ
กรอกปาก
เหรอครับ อืม
ใช่จ้ะพี่ถึงถึงกับขั้นที่ที่นอนโรงพยาบาลเลยล้างท้อง
ครับ
เกือบเกือบไม่รอดแล้วก็ถ้าวันดีคืนดีก็เอาใช้ใช้มีดมีดฟันยาขับฟันป้า
โอ้โฮ
คราวนี้ลูกก็ก็ไม่ไหวก็เลยลงมาคุยกับพ่อคือเอาหลานมาด้วย
อ้อ
ก็คือคุยกันว่าถ้าถ้าพ่อเป็นแบบนี้ก็จะเอาแม่ไปอยู่ทางนู้น
อืม
อ่าก็เลยเอาหลานมาคราวนี้ก็ทางลุงเขาก็เริ่มเริ่มใจอ่อนว่าจะจะไม่ทำแล้ว
ครับ
คราวนี้ช่วงที่ลูกมากันสองคนเนี่ยพี่ก็คือเขาก็สังสรรค์กันเนาะลูกหายไปประมาณเจ็ดแปดปีเพิ่งจะกลับมา
เออ
กินเหล้าตั้งแต่อย่างสมมติกินวันนี้ตอนเช้า แล้วก็ยันยันยันทุ่มหนึ่งของของของอีกหนึ่งนะพี่
โอ้โฮ ลากยาวเลย
ใช่ใช่เป็นเป็นอ่าแล้วคราวนี้พอกินกินกันไปเนี่ยลุงเขาเขาปุ๊บเลยพี่คือคือหมดสติไปเลย
อืม ครับ
แล้วเราเราก็ไปฟื้นที่โรงพยาบาล คราวนี้ลูกก็ไปส่งที่โรงพยาบาลก็ เหมือนแบบ อ่าผมผมไม่ได้ทำอะพี่เหมือนเขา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 ละเมออะ
เออ
คือคือคือเจาะท่อเจาะอะไรหมดแล้วพี่บอกผมไม่ได้ทำดึงดึงแต่แต่พวกเครื่องออกซิเจนพวกอะไรเงี้ยออกอะพี่
ครับ
พอพอหลังจากที่ไปอยู่โรงพยาบาลได้สองวัน ลุงแกก็ก็เสีย
ครับ
อ่าเสียไป คราวนี้ลูกหลานก็ก็จัดพิธีคือช่วงนั้นนะพี่เดือนเดือนตุลาปีที่แล้วคือน้ำมันจะท่วมนครสวรรค์เลยพี่
อืม ครับ
จะจะท่วมท่วมหมดเลยที่นครเพราะมันเป็นพื้นที่ต่ำ คราวนี้ทางที่บ้านปิวก็คือจะเป็นกลุ่มพี่น้องกันก็คือจะมีหกหลังที่เป็นบ้านติดติดกัน
อืม
ก็คือเป็นเฉพาะพี่น้อง คราวนี้บ้านลุงอ่ะเขาจะอยู่จะอยู่กลางเลยแล้วก็จะมีพี่คนโตไล่กันลงมา
ครับ
คราวนี้น้ำท่วมก็คือจัดจัดจัดที่ที่ที่บ้านไม่ได้พี่คือต้องไปจัดที่ที่ศาลาวัด
อืม
คราวนี้อ่าพอไปจัดที่ศาลาวัดเสร็จปุ๊บ ก็เอาศพไปเอาอะไรไปละเรียบร้อย คราวนี้ อ่า ตื่นเต้น
ใจเย็น ๆ ไม่ต้องตื่นเต้น
อ่าก็คือคนทางพี่ทางน้องเนี่ยพี่ทางพี่น้องกันเนี่ยก็จะไปช่วยงานที่ที่งานวัดคือว่าถ้าแถวบ้าน
อา
มีงานศพหรือว่างานอะไรก็จะจะรวมๆกันไป
จะไปช่วยกันอืม
ใช่ที่
ครับ
คือจะไปทำครัวไปทำอะไรไม่ต้องจ้างใครอะไรเงี้ย
อ้อ
ก็คือทางนี้ก็คือไปช่วยกันที่วัดหมด
ครับ
ก็หกหลังก็คือไม่มีอะไรเลยไม่มีใครอยู่บ้านเลยก็จะมีเพื่อนเพื่อนของวิวเนี่ย ซึ่งซึ่งอยู่ด้วยกันมานานละเป็นเป็นลูกบุญธรรมของแม่
อืม
ที่ที่โตมาด้วยกัน
ครับ
ก็คือเขามีครอบครัวมีลูกเขาก็เอาหลานมาฝากไว้ คือวิวก็เลี้ยงหลานคนเล็กอ่าเอาหลานมาฝากไว้แล้วส่วนเขาก็ไปทำงานกันที่ในเมือง
อ้อ
คราวนี้ เหตุมันก็เกิดขึ้นว่าตอนคืนแรกเนี่ยคืนที่ที่สวดคืนแรกเลยอ่ะ อยู่ดีอยู่ดีๆอ่ะพี่ฝาโลงอ่ะมันเด้งออกฝาโลงเย็นนะพี่
อืม ด เด้งออกเลยเหรอครับ?
ใช่ ใช่มันไม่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 รู้ว่าไม่รู้ว่ามันมันเขาปิดไม่แน่นหรือหรือว่ายังไงพี่คือคือฝาโลงอ่ะมันมันดีดออกแล้วมันเปิดออกมา
อ๋อ ครับ อืม
ช่วงช่วงก่อนพระสวดประมาณสักทุ่มหนึ่งอะพี่
ครับ
ก็เลยก็เลยก็เลยปิดไปใหม่คราวนี้พอพอปิดไปใหม่เสร็จแล้วพระเริ่มสวดเริ่มสวดคือ <laughs> สับไปเลยหรือหรือมัดมัดเขาเรียกมัดอะไรพี่ตรงตรงเท้าอ่าอ่านั่นแหละคือคือเขาไม่ได้พันตรงตรงเท้าแต่เขาพันตรงข้อ
มาตราสัง อ้าว อ้อ
<laughs> เขาไม่รู้ว่าเขาเป็นหรือเปล่าก็คือมาพันตรงข้อคราวนี้ฟิวว่าวิวก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาบ้านก่อนพอดีว่าว่าหลานมันตัวเล็กแล้วมันมันงอแงเพิ่งจะได้สองขวบก็เลยเอาหลานกลับกลับมาบ้านซึ่งคือแถวบ้านเนี่ยไม่มีไม่มีคนอยู่เลยคือเขาอยู่วัดกันหมด
ครับ อืม
ก็ต้องต้องพายเรือเข้ามาในบ้านก็คือเอาหลานน่ะมัดเอวไว้
ครับ
แล้วก็เอาหลานพายเรือเข้ามาที่บ้านก็คือบ้านบ้านลุงกับบ้านกันบ้านกับบ้านวิวอ่ะมันจะติดกัน
อา
ก็คือเปิดหน้าต่างไปมันจะชนกันเลยพี่
ครับ
คราวนี้น้ำมันท่วมหมดก็เลยเลี้ยงหลานนะอยู่ตรงระเบียงหน้าบ้านก็คือไกวหลานเพราะว่าอากาศช่วงนั้นมันร้อน
อา
อ่าไกวหลานอยู่สักประมาณสักสี่สี่ทุ่มก็คือว่าเขาจะไปนอนวัดกันคืออยู่เพื่อนป้า
ครับ
ก็อยู่ก็รอเพื่อนกลับมาที่ที่จะมาดูแลหลานต่อก็คือเดี๋ยวอยู่ก็จะไปเปลี่ยนทางทางที่วัด
อืม
คราวนี้พอสักพักหนึ่งได้ยินเสียงเรือมันแจวมาพี่
ครับ
แจวแก๊กแก๊กแก๊กแจวมาอยู่ตรงบ้านลุงอ้าวอยู่ก็บอกแสดงว่าป้ากลับมาแล้ว
เออ
คือกลับมามามาที่บ้านมาเอาของหรือเปล่าก็เลยมองไปที่บ้านอ้าวบ้านไฟก็ปิดสักพักหนึ่งก็คิดว่าเออป้ายังไม่คงไม่ได้เข้ามั้ง
อืม
คงจะรอใครหรือเปล่าก็คือสักพักหนึ่งเลยพี่คราวนี้พอมองไปที่ที่ที่ตรงถนนใหญ่
ครับ
อ้าวเรือมันก็อยู่ครบนี่สี่ลำ
อ้าว
ยังแสดงว่ายังไม่มีคนเข้ามา
เออ ๆ
ครั้งครั้งแรกแล้วคราวนี้ก็เลยมองไปที่บ้านลุงว่าเอ๊ะทำไมป้าไม่เปิดไฟแต่กะว่าเดี๋ยวหลานหลับจะเดินไปเปิดไฟหน้าบ้านไว้เผื่อใครมาจะได้มีทางเดินเพราะบ้านป้าเขาจะสูงสูงกว่าของของบ้านของทุกคน
ครับ อืม
เพราะป้าจะถมสูงสุดอ่าซึ่งน้ำมันก็จะไม่ท่วมไม่ถึง
ครับ
คราวนี้พอหันไปปุ๊บเห็นเห็นเป็นเป็นคนนะผู้ชายที่คนคนช่วงประมาณสักหกสิบคือคือใกล้ๆกับลุงอะไรพี่แต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า
อาๆๆ อา
คือเขาจะใส่กางเกงสแล็กของคนแก่พี่มันเป็นสีกากีเทาๆอ่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็ใส่เสื้อสีเหลืองคอปกที่ที่ใส่ตอนเขาเขาเสียเลย
อืม
ก็คือมองไปแล้วก็อยู่อยู่ดีๆก็คือว่าหลานมันมันวีดขึ้นมาเลยที่เหมือนดันอ่ะ
ครับ อ้อ
ดันวีดวีดวีดจนแบบเออเราเราไม่อยู่ละก็คือเอาเข้าเข้าไปในห้องเปิดแอร์เปิดอะไรให้เรียบร้อย สักพักนึง เพื่อนมันก็โทรมาว่าเออเนี่ยกำลังเลิกงานนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้ามาที่บ้าน
ครับ
ก็เลยบอกว่าเออเข้ามาเลยเพราะว่าเราหลานนอน
อืม
คราวนี้เพื่อนน่ะคือมันพายเรือกันไม่เป็น คือน้ำมันจะลึกประมาณหน้าอกอะพี่
ครับ
หน้าอกหน้าอกอะเออเพื่อนมันก็ กับแฟนเขาอะก็ก็ก็ว่ายน้ำกันมาคือคือเดินเดินเดินลุยมามันก็จะประมาณแค่แค่เอว
อ้อ อ้อ
เดินขอบฟุตบาทมา คราวนี้เพื่อนมันแต่เพื่อนอะคือบอกก่อนเลยว่าตอนที่ลุงเสียวันแรกเลยอะ คือคือคืนนั้นแหละที่ลุงเสียแล้วเพื่อนก็ไม่รู้ว่าลุงเสีย
ครับ
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าลุงเสียแล้วก็ไม่เคยไม่ได้ไปรดน้ำน้ำศพของลุงเลย
เออ
คราวนี้เพื่อนกับแฟนเขาก็เดินมาพอมาถึงบ้านก็บอกว่าวิว อ่าเห็น ลุงหรือใครไม่รู้ว่าใส่กางเกงสีเทาๆกากีกากีกับเสื้อคอปกสีเหลือง
อื ม ๆๆ อืม
ยืนยืนกวักมือให้มาทางบ้าน
เออ
เออแล้วคราวนี้หนูก็เลยบอกว่าเออคงจะเป็นอ่าลุงก็คือเป็นแฟนป้าของอีกคนหนึ่งคือพี่คนโตเขามามามาบ้านเรามั้งมาเปิดไฟหรือเปล่าคือเราก็รู้แหละแต่เราก็ไม่อยากให้เพื่อนแบบ
อื ม ๆ กลัว
มันกลัว
อืม
ใช่ก็คือบอกว่าบอกแต่ว่าเออ คงเป็นลุงละมั้งพอ พอวันวันรุ่งขึ้นคือตอนเช้าน่ะ เพื่อนมันก็ไม่ได้ทำงานคือก็ไปไปวัดกัน แต่เผอิญ โรงเย็นก็ไม่เย็นพี่มันมันไม่เย็นอีก
อ้อ
อ่าโรงเย็นไม่เย็นเพราะว่าที่บ้านเขาจะไม่ไม่ไม่ฉีดอ่าสาร
ฟอร์มาลีน อืม
ฟอร์มาลีนพี่ก็คือ
ครับ
ก็คือ เอาเอาศพออกมาก่อน
อา
ก็คือว่าดูว่าอืดไหมแล้วก็ให้เขามาฉีดยา
ครับ
คราวนี้เพื่อนอ่ะมันไปด้วยมันก็บอก ใช่เลยเนี่ยชุดนี้แหละที่เห็นเมื่อคืนนี้แสดงว่าอ่าแสดงว่าลุงมาแน่
อื ม ครับ
อ่าพอพอเผาไปอ่าพอยังไม่เผาพี่พอผ่านไปคืนคืนคืนแรกก็คือจบไปละแล้วก็มาคืนที่สอง คืนที่สองก็คือก็เหมือนไปชุบอ่าทุกวันนะพี่คือเขาไปนอนวัดกันหมด
ครับ
แต่คืนที่สองคือจะจะเกิดเรื่องที่วัดเลย
อืม
เขาก็อยู่เป็นเพื่อนศพกันก็คุยกันอะไรกันอย่างเงี้ยพี่ คราวนี้ มีป้าคนหนึ่งอ่ะเขาบอกว่าให้เอาลูกมะเขือ
ครับ
ผ่าซีกแล้วก็ไปไปไว้ไปไว้ใต้โลงเพื่อเพื่อจะขอหวยกัน
อ้อ อ๋อ พิธีกรรมขอหวย งี้เหรอครับ?
ใช่พี่คือคือแต่หนูก็ไม่รู้นะแต่คือคนแก่อ่ะ
อ้อ ครับ อืม
เขาเขาบอกกันว่าอย่างนั้นว่าเอามะเขือไปผ่าซีกมะเขือเจ้าพระยาก็เอาไปใส่ไว้ข้างใต้ พอใส่ไปได้ไปคืนหนึ่ง เช้ามาเปิดพี่ คือคือได้มันมันเป็นตัวเลขมาเลยนะ
จริงเหรอ?
ใช่พี่แล้วก็เขาก็ถูกกัน
เออ ครับ
ถูกกันอ่าแล้วก็ พอพอคืนที่สามคืนสุดท้ายเนี่ย คือคนที่ถูกอะพี่ลุงอะเขาเป็นคนที่ชอบเล่นการการพนันอยู่แล้ว
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นหวยเป็นไฮโลเป็นอะไรเงี้ยเขาจะเดินสายเล่นอยู่แล้ว
อืมอืม
ป้าแกอ่ะเขาเรียกเขาชื่อป้าแล่ม
ครับ
ป้าแล่มแกเขาเป็นคนที่จะสนิทกับลุงที่สุดเวลามีอะไรอ่ะเขาจะกินเหล้าด้วยกันเขาเป็นผู้หญิงไง
ครับ
แล้วทีนี้ป้าแล่มเขาถูกแต่เขาแต่ไม่รู้เขาคุยอะไรกับลุงตอนที่ไปขอ
อืม
ว่าพูดอะไรกันจะให้อะไรกันไม่รู้คราวนี้ป้าแล่มแกเดินกลับกลับบ้านคือวัดวัดกับบ้านเนี่ยมันก็ห่างกันไม่เท่าไหร่อ่ะพี่
ครับ
คือช่วงนั้นรถมันสัญจรไม่ค่อยได้คือใช้อาศัยเดินเดินกันป้าแล่มแกเดินกลับบ้าน
เออ
อันนี้แกบอกว่ามีคนเรียกแกว่าจะไปส่งที่บ้านอย่าลืมของนะที่บอกจะให้
ครับ
คราวนี้แต่แกแก่มากแล้วประมาณเจ็ดสิบกว่าได้อ่ะ
อืม
คราวนี้พอพอเดินไปใกล้แกแกแต่อันนี้อันนี้หนูไม่ได้เห็นในเหตุการณ์นะพี่คือคือหลานแกมาบอกตอนเช้าว่าแกไปโรงพยาบาล
ครับ อืม
แกแกน็อกไปเลยอะพี่
อยู่ดี ๆก็น็อกไปเลย
คือ ใช่น็อกไปเลย
เออ ครับ
แล้วอ่าแต่วันเผาแกก็ไม่ได้มาไม่ได้มาเผา
ครับ
อ่าพอไม่ได้มาเผาพอวันเผาพอวันเผาเนี่ยก็คือเตรียมเตรียมเตรียมที่จะเผาแหละก็คือจัดจัดเมรุกันพวกพวกลูกหลานก็จะจัดดอกไม้กันหน้าหน้าหน้าเมรุนะพี่
อืม ครับ
อ่าก็จัดดอกไม้กันหน้าเมรุปุ๊บพระพระที่สนิทกันก็คือเป็นเป็นพระอาจารย์ที่ที่ที่วัดอะใกล้บ้านคือจะเปิดสอนธรรมะศึกษาให้เด็กช่วงเสาร์อาทิตย์
ครับ อืม
คือซึ่งหนูก็เคยเป็นพี่เลี้ยงอยู่ที่นั่น
ครับ
ก็คือพระเขาก็เลยบอกว่าวิวเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเดินมาหาพระมาหาพ่อหน่อยนะก็เดี๋ยววิวก็เดินมาหาพระอาจารย์เขา
เออ ครับ
พระอาจารย์บอกว่าของที่บ้านอะที่ลุงเขาจะเก็บเครื่องรางของขลังไว้เป็นเป็นพวกตะกรุดหรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเป็นเป็นดำๆอะพี่
อืม ครับ
ก็เลยเอาเอาไปให้ให้พระพระบอกเนี่ยให้เอาไปเอาไปเผาหรือยื้อใส่ลงไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวลุงเขาจะไม่ได้ไปไหน
อ้อ
คือลุงคือลุงเขาจะไปไม่ได้
ครับ
คราวนี้แต่ลูกเขาอ่ะคือเขาไม่ให้เผาแต่หนูก็ไม่ได้บอกพระหรอกว่าว่าว่าเผาหรือไม่ได้เผา
หมายความว่าไอ้ตะกรุดอันเนี้ยนะ
คือ
ถูกไหม?
ใช่ใช่พี่ก็คือก็คือว่าไม่ไม่ได้เผา
อา ครับ
ก็คือลูกเขาเอาไปพอเผาเสร็จพอวันเผาก็คือจัดอะไรเตรียมเตรียมถ่านเตรียมอะไรกันแล้วที่จะเผา
อืม
ปรากฏว่าขาไม่ไหม้
ครับ
แล้วก็ช่วงไหล่อะพี่ไม่ไหม้
อ้อ
แล้วก็เหลือแต่กะโหลกกะโหลกนี่จะเป็นเป็นสีขาวๆขุ่นๆเหลืองๆอะพี่
ครับ
คือคือคือไม่ไหม้เลยอะพี่ก็คือใส่เท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่ไหม้จนจนพระเขาเดินมาว่าไม่ได้เผาตะกรุดใช่ไหม
อ้อ ครับ
อ่าว่าไม่ได้เผาตะกรุดใช่ไหมว่าเอออะไรเงี้ยหนูก็เลยบอกว่าอ่าลูกเขาคงไม่ได้เผา
อา อืม
แล้วคราวนี้ก็เลยไปบอกกับพี่ว่าเออพี่เอาตะกรุดอันเนี้ยพระบอกให้เผาไม่งั้นอาจจะไม่ไหม้
ต้องเผานะอืม
ก็เลยพี่เขาก็เลยตัดใจเผา
ครับ
เผาใช้กระถางถ่านนะพี่ที่นี่เขาจะใช้ถ่านถ่านแค่ครึ่งลูกอะพี่ไหม้หมดเลยพี่ไม่เหลืออะไรเลย
อ๋ออ้อ
อ่า
อ่า ครับ
เหลือเหลือแค่ฟันฟันสองซี่
อืม
อ่าหลังหลังจากจากจากเผาเสร็จแล้วอันนี้หนูก็จะนั่นเลยนะพี่คือช่วงสำคัญสำคัญอ่ะคือจากที่ช่วงที่ที่เผาเสร็จแล้ว คือทุกคนก็เริ่มเก็บของทางวัด
ครับ
แต่หนูต้องต้องเลี้ยงหลานประจำก็คือว่าเลี้ยงตอนเช้าเดี๋ยวคืนหนูต้องไปเข้าเวรที่โรงพยาบาล
อืม ครับ
คราวนี้หนูก็เออมาเลี้ยงหลาน เสร็จ ช่วงสักประมาณสักสองทุ่ม หน้าต่างอ่ะที่บ้านลุงมันเปิดเปิดไม่รู้ว่าใครมาเปิดหรือเปล่าเราก็เราก็ไม่เห็นแต่เห็นนะคนเดินอยู่บนบ้านสองสามรอบเพราะว่าวันที่เผาเสร็จแล้วอ่ะเขาเอาธูปมาปักไว้แต่ที่เนี้ย
เออ เออ ครับ
ที่เนี้ยคือเขาปักข้ามวันข้ามคืนนะพี่ธูปอ่ะของคนตายอ่ะเขาไม่ได้ปักอืมปักต่อต่อ
อืม
จนจนเห็นเห็นลุงเขาเดินไปคือพี่น้องเขาก็จะเห็นกันแต่เขาก็ก็ไม่ได้พูด
ครับ อืม
คราวนี้หลังจากที่ช่วงที่เห็นกันช่วงเย็นหนูก็ไปเข้าเวรที่โรงพยาบาลตอนสัก อ่า สองทุ่มหนูไปเข้าเวรหนูจะออกเวรตอนตีสอง
ฮะ ฮะ
หนูก็กลับบ้านพอช่วงนั้นอ่าน้ำมันเริ่มลงแล้ว หนูก็ขับรถรถยังที่จะเข้าบ้านหนูก็ เฮ้ยใครเอา ต้นมะพร้าวมาปลูกไว้ข้างทางวะหรือป้าเขาไปเอามาจากไหน
อ่า
มาปลูกไว้กินลูกหรือเปล่ามันมีสองต้นคู่เลย ก็เลยก็เลยไม่ได้ไม่ได้เอะใจอะไรก็เลยมองมองขาขาต้นมะพร้าวอ่ะ เออสงสัยเขาเอาต้นมะพร้าวมาปลูกแน่เลยก็เลยหนูก็เลยลอด ลอดลอดลอดต้นมะพร้าวมา
อ่า
ลอดขามาตอนแรกมันไม่มีที่ไม่มีต้นอะไรมันเป็นทางโล่งๆ
ครับ
หนูก็เลยลอดขามาแล้วหนูก็เอะใจหนูพอมาหนูมาถึงบ้านหนูก็ไปยืนตรงระเบียงหน้าบ้าน
อืม
หนูก็เอะใจเอ๊ะ ทำไม ขามะพร้าว มันมันสูงจังแล้วแล้วทำไมมัน มันไม่เห็นเป็นแบบเป็นใบอะพี่ที่ที่นึกภาพออกว่า
อ๋ออ๋ออ๋อ นึกออกนึกออก
ถ้ามะพร้าวอะปุ๊บมันจะเป็นใบมันจะพัด
อืม
เออ
ครับ
คราวนี้มันเป็นมันมันไม่ได้เหมือนแบบเป็นต้นเลยที่มันเป็นเงา
อ่า
เป็นเงาที่ตรงตรงสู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 งขึ้นไปเลยเรียวเลย
ครับ
แต่หนูไม่เห็นไม่เห็นหน้าหรอกแต่เห็นไปเป็นขาสูงสูงสูงขึ้นไปเพราะมันจะติดต้นมะขามใหญ่
อ่า
คราวนี้ พอผ่านไปสัก ช่วงวันตีสองหนูอาบน้ำเสร็จอะไรเสร็จก็เตรียมที่ที่จะพักผ่อนคือทำงานเช้าต่อ
อืมอืม
มันมันได้ยินเสียงเหมือนคนเป่านกหวีดแต่พี่ปี๊ด
อืม
สามรอบอะ
ครับ ครับ
ปี๊ดปี๊ดยาวเลยพี่สามรอบ คราวนี้หนูก็เลยไปเช้ามาหนูก็เลยมาคุยกับแม่ บอกแม่เนี่ยหนูเห็นอย่างนี้แต่หนูไม่รู้ว่าเป็นอะไร
อ่า อ่า
แม่ก็เลยบอกให้ไปหาป้า ป้าเขาก็เลยบอกว่า หนูก็ป้าเนี่ยหนูก็เล่าให้ป้าฟังอย่างนี้เป็นอย่างนี้ คราวนี้ป้าบอกว่าเออคืนคืนก่อนที่หนูจะเห็นน่ะ พอดีป้าเขาเลี้ยงหมู
อ้อ
เลี้ยงหมูไว้สามตัวคือเป็นแม่หมูพี่คือเตรียมขายลูก
ครับ อืม
คราวนี้หมูมันจะออกลูกคือป้าแกอยู่คนเดียว
ครับ
แล้วคราวนี้บ้านมันติดหลังแม่น้ำพี่คือหนูจะติดแม่น้ำแม่น้ำน่านแล้วหมูมันอยู่หลังแม่น้ำ
อืม
คราวนี้ป้าแกเขาก็ไปทำคลอดหมูที่หลังแม่น้ำ
ครับ
ช่วงประมาณสักห้าทุ่มป้าเขาบอกว่า เออ ป้าก็เห็นแต่ป้าก็ไม่รู้ว่าว่า คืออะไรแต่เห็นนะเป็นเป็นต้นมะพร้าวพี่
ป้าย อื ม ๆ
เป็นต้นมะพร้าวสองต้นคู่ยืนอยู่อยู่อยู่ฝั่งแม่น้ำอะพี่
ครับ
แต่แต่ก่อนมันไม่มีป้าแกก็ทำคลอดหมูไปด้วยแกก็กลัวไปด้วยเนาะเพราะแกตัวคนเดียว
อืม
คราวนี้พอ พอสักพักหนึ่งป้าเขาก็เลยบอกว่าถ้าถ้าเป็นลุง ก็ขอให้ไปเพราะป้าแกเป็นคนขี้กลัว
อืม
คราวนี้ถ้าเป็นลุงก็ขอให้ให้ให้ไปเดี๋ยวจะจะทำบุญหรือจะจะอะไรให้
ครับ
สักพักหนึ่งก็หายไปพี่แต่ได้ยินเสียงปี๊ดสามครั้งเหมือนกันป้าก็บอกได้ยินเสียงเหมือนสามครั้งเหมือนกัน
อา อา
คราวนี้ป้าเลยบอกว่า น่าน่าจะเป็นลุง พอพอเรื่องนี้มันจะซาไปสักวันหนึ่งคราวนี้พอดีว่าหลานน่ะมันบวชก็คือบ้านห่างกันไปไปถัดไปอีกซอยเดียว
ครับ
ที่เขาก็บวช คือกำลังทำของกันคือเช้าก็ก็จะบวชแหละ
อ้อ
คราวนี้ อ่าพระคนที่จะบวชเนี่ยคือเขาเป็นเป็นนาคเขาเรียกนาคเลยนาคอ่า
ใช่ครับ ถูกครับ
เป็นนาคอะพี่คือ เขาบอกว่าช่วงที่เขากำลังจะไปวัด
อา
คือคือจะไปนอนวัด เช้ามาคือจะเตรียมเตรียมตัวไปไปไปอะไรเนี่ย
ไปบวช อืม
ใช่พี่ไปบวชก็คือเขาบอกว่า ผมเห็นเห็นเหมือนกันตรงตรงต้นตาลอยู่ตรงบ้านหลังบ้านป้าเลย
เออ อ้อ
ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยลุงอ่ะเขาจะไม่จะไม่เข้าบ้านพี่
ครับ
คือตรงข้างหลังบ้านป้ามันจะเป็นเหมือนต้นไผ่แล้วก็จะมีร้าน
อืม
คือเรียกโต๊ะอะพี่เขาจะนั่งกินเหล้าแล้วเขาจะก็จะนอนตรงนั้น
ครับ ครับ
อ่าหลานก็บอกว่าหนูผมก็เห็นเห็นเห็นเป็นต้นตาลต้นมะพร้าวสองต้นขึ้น
อ้อ อืม
แต่แต่ผมมาเห็นเห็นใบอ่ะมันลงมาแต่แต่มันห่างกันมากเลยใบอ่ะใบลงมาตรงขา
เออ ครับ
หลานก็ว่าอย่างนั้นแล้วคราวนี้ป้าเขา
เออก็ อืม
อืม
เชิญ ๆ ๆ
อ่าแล้วคราวนี้ป้าเขาก็ไปหาพระ ก็มีป้าอ่าพี่สาวลุงอ่ะคนคนที่เสียไปอ่ะไปด้วยป้าคนโต
อา
คือป้าเขาจะรู้เรื่องทุกอย่างเลย
ครับ
คราวนี้พระพระเขาก็เลยบอกว่า ลุงอ่ะ เขาชอบ ชอบแบบเหมือนเขาเขาเป็นคนที่ที่ลงบึงหาปลา
อืม
แล้วก็ถ้าหมูไม่ได้ลูกไม่ดีเขาก็จะเชือดเอง คือทุบเอง
อ้อ
อ่า แล้วก็คราวนี้พระเขาเลยบอกว่า เขาแต่พระเขาเคยเป็นเพื่อนกับกับลุงมาก่อนค่ะแต่เขาไปบวช
ครับ
คราวนี้เขาบอกว่าไอ้หมาน่ะ มันตีพ่อ
อื
อ่า ตีพ่อมัน
ม ครับ
แต่ยังยังไปไหนไม่ได้เพราะมันไม่เคยเข้าวัด
อือฮึ
คือคือเข้าไม่ได้ ไม่รู้ว่าทำไมเข้าไม่ได้เหมือนกัน
ครับ
พระเขาบอกว่าเข้าเข้าวัดไม่ได้ แต่แต่เขาชอบเดินมามาตรงหน้าวัด ช่วงวันพระใหญ่
เออ เออ
พระเขาก็เห็น อ่า
ครับ
คราวนี้เดินมาเดินไปช่วงหน้าวัด แต่ถ้าเป็นช่วงวันพระธรรมดาคือคนเขาก็จะเห็นเห็นกันที่บ้านพี่จะเห็นทุกบ้านเลยถ้าถ้าถ้ามาถามหรือมาอะไรอย่างเงี้ยพี่
อืม
เขาจะเห็นกันกันทุกบ้านเลย แต่เห็นกันพักหนึ่งเลยอะพี่
ครับ
พักใหญ่ๆเลย
แล้วแล้วได้เห็นหน้าไหมครับ หรือว่าเห็นแค่ ล ขาเขา
ลักษณะที่ที่เห็นนะพี่มันมันมันไม่ได้เป็นแบบเหมือนต้นไม้นะพี่มันเป็นเงาพี่พี่ลองคิดภาพนะ
เออ เออ
มันเป็นเงาที่ที่ตรงขึ้นไป ถ้าปกติเรายืนนะเงาเงามันจะต้องนอนใช่ไหมพี่นอนนอนนอนตามพื้น
ครับ อืม
แต่อันเนี้ยเงาอ่ะ คือมันตรงขึ้นไปพี่
ครับ เป็นเหมือนกลุ่มก้อนดำ
ตรงขึ้นไป
ๆ ที่เป็นอะไรสูง
ใช่ใช่พี่
ๆ ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนแถวนั้นก็จะเจอ
ใช่พี่
คือถ้าตามที่วิวเล่าให้ฟัง ก็คือเหมือนคุณลุงเนี่ยเสียชีวิตไป แล้วก็ไปเป็นเปรตถูกไหม เพราะว่าตอนที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยไล่ตีพ่อแม่
ใช่
ไล่ โอ้โฮ เอาแบบเกือบปางตายเลยก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นตามความเชื่อคือใครทำพ่อแม่เนี่ยตายไป
ใช่พี่
ตกตายไปก็จะเป็นเปรตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัววิวเองที่เจอนะครับ หรือว่าป้าที่เจอ หรือว่าคนในละแวกหมู่บ้านที่เจอก็ดีนะ ก็จะเห็นเหมือน ๆ กันว่าเป็นอย่างเงี้ย รูปร่างเงาดำ ๆ ขึ้นไปสูง ๆ แล้วก็มีเสียงร้องวี้ดเนี่ย นั่นก็คือเปรตนั่นเอง
ใช่เพราะว่าหนูก็ไม่เคยเจอมาก่อนนะพี่คือ
ครับ
คืออันเนี้ยคือเกิดมายี่สิบห้าปีอะคือครั้งแรกในชีวิต
ครับ
ที่ที่ได้ยินแล้วก็ได้เห็นกับกับตาตัวเอง
ครับ แล้วทีนี้ครับ ตรงตะกรุดนั่นน่ะครับ ที่ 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 เอ่อ หลวง หลวงพี่ เอ่อ บอกว่าต้องเอามาเผาด้วยเนี่ย เขาได้บอกไหมครับว่าเพราะอะไรครับ?
ตะกรุดอะเริ่มเริ่มคือเรื่องที่มาของตะกรุดอะคือคือแก่อะคือคือคือพ่อใหญ่น่ะเขาเป็นหมอหมอผีเก่าคือคือคือเป็นหมอเขมรคือว่าประจำปีอะแต่หนูเกิดเกิดมาหนูเห็นครั้งเดียวเขาก็เสียเลยพอพอถึงประจำปีเนี่ยสี่ปีครั้งหนึ่งเนี่ยเขาจะเอาเอาไม้ไผ่อะที่คานคานระหว่างบ้านบ้านแก่อะ
อา อะฮะ
คานสามคานแล้วก็เอาด้ายอะห้อยลงไปใต้ถุนคือใต้ถุนจะเป็นใต้ถุนโล่งอะพี่
อา
เป็นใต้ถุนโล่งแล้วคราวเนี้ยเขาก็คานแล้วก็เอาหมูเห็ดเป็ดไก่ที่มันเป็นของสดๆอะมัดอยู่ใต้ถุน
ครับ
มัดเอาไว้แล้วหนูเคยถามเขาว่าเพราะอะไรเขาบอกว่า
อืม เออ
มันเป็นอ่าเป็นผีตระกูล คือเป็นผีตระกูลคือเลี้ยงผีแล้วอยู่ดีกินเราเราทำนาได้เรามีเงินใช้
อ๋อ
อ่าเขาถือว่าเป็นผีตระกูล
อืมอืมอืม
คือถ้าผีกินไก่คือความเชื่อของเขาถ้าผีกินไก่แสดงว่าเราจะอ้วนท้วนแข็งแรงคือจะจะไม่เจ็บจะไม่จน
อ่า อ่า
ถ้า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 เขาทานห่านหรือทานเป็ดเนี่ยเตรียมตัวเลยเป็นหนี้เพิ่มหรือหรือนาจะไม่ได้ดี
อ๋อเหรอ อ๋อนี่เป็นความเชื่อของของ
อันนี้
ของแต่ละภูมิภาคถูกไหมของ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 พ่อใหญ่อยู่แล้วด้วยแล้วทีนี้เดี๋ยวนะแล้วคุณลุงเนี่ยที่เสียชีวิตทำไมต้องเผาตะกรุดไปด้วยอะคะร่างเขาถึงไหม้เพราะอะไร
ใช่ใช่พี่ คือลุงเนี่ยหนูหนูไม่รู้ต้นสายไปเหตุยังไงคืออันนี้ถามมาจากแม่คือคือถามมาจากแม่ว่าทำไมลุงถึงถึงเอาตะกรุดไปหรือหรือว่ามันมันเป็นมายังไงแม่เขาบอกว่าพ่อแก่เนี่ยก่อนที่เขาจะเสียเนี่ย คือเขาไม่ยอมไปคือเขาจะไปแล้วเขาไปไม่ได้ไม่รู้เพราะอะไรคราวนี้ป้าเขาเลยบอกว่าพ่ออ่ะมีมีของก็คือเขาจะมีพานพานหนึ่งมันเป็นเหมือนพานดำๆอ่ะพี่
อ่า
มันเหมือนมันเก่าแล้วมันจะมียอดฝรั่ง
อ่า อ่า
ยอดฝรั่งอ่ะร้อยร้อยเก้ายอดอยู่บนพานแล้วก็จะมีมีมีเทน้ำมนต์กำใหญ่ๆกำหนึ่งวางอยู่บนบนบนพานนั้น
อ่า อ่า ครับ อ่า
แล้วคราวนี้ก็จะมีตะกรุดอันนี้คราวนี้แม่เขาเลยบอกว่า อ่าถ้าจะให้พ่อพ่อแก่ไปเนี่ยคือคือต้องมีคนคนคนถือถือของ
มารับช่วงต่อถูกไหม
หนูก็ไม่รู้พี่แต่เขาให้มีคนมามามาถือพานอ่ะแล้วแล้วเขาจะไปเลย
อืม ครับ อ๋อโอเค
คราวนี้คือเป็นเป็นผู้หญิงหมดก็คือพี่น้องแม่เนี่ยเป็นผู้หญิงก็จะมีลุงเป็นผู้ชายแค่คนเดียว
อ่า อ่า
ลุงเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาก็เป็นคนที่ไม่ค่อยจะนั่นแหละเป็นคนที่แบบโผงผางด้วยแล้วก็ไม่กลัวอะไรด้วย
อ่า
คราวนี้ลุงเขาก็เลย
อ่ะ
เลยขอรับแทนคือว่าขอขอถือเอง
ครับ
คราวนี้ก็เลยพอพอลุงถือเสร็จเนี่ย พอกำลังจะส่งให้ปุ๊บ แก่แก่ก็คือพ่อใหญ่พ่อใหญ่ก็ก็สิ้นใจเลยพี่แต่ตอนที่เขาสิ้นใจแล้วเนี่ย
ครับ อ่ะโอเค อ่าแล้วทีนี้อ่าพี่เชื่อว่าตะกรุดอันนั้นเนี่ยเหมือนกับจะผูกดวงไว้กับคุณลุงถูกไหมถ้าไม่เผาตะกรุดอันนั้นไปด้วยลุงเนี่ยก็จะเผาไม่ไหม้แล้วก็ในในการที่ได้ตะกรุดมาก็คือพ่อพ่อพ่อแก่ของเราเนี่ยซึ่งเป็นพ่อของลุงเนี่ยเหมือนกับเลี้ยงผีไว้ซึ่งพวกนี้ก็จะจะจะสืบจนรุ่นสู่รุ่นถูกไหมแล้วก็ถ้า
ใช่พี่ ใช่พี่
ถ้าไม่มีใครรับเนี่ยพ่อแก่ก็จะไม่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 เสีย ทีเนี้ยลุงก็เลยมาขอรับแทนพอรับเสร็จปุ๊บเนี่ยพ่อแก่ก็เสียไปเลยแล้วก็คุณลุงเนี่ยก็ก็มารับช่วงต่อตรงนั้น
ใช่
ถูกไหมฮะ
จ้ะจ้ะพี่
อืม เรื่องประมาณนี้เนาะ
จ้ะแล้วก็เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวขอเพิ่มหน่อยหนึ่งนะพี่
อ่าฮะ
แล้วก็ก่อนก่อนที่ก่อนที่แก่แก่เขาจะเสียเนี่ย
อ่า
ก็คือตอนที่เขาเทิร์นขันให้อ่าเหมือนไม่ได้เทิร์นอ่ะคือเขารับกันอ่ะเหมือนยื่นให้กันอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
คือยื่นเสร็จปุ๊บเขาเขาขาดใจเลยพี่
อ่าอ่า
ขาดใจเสร็จแล้วปุ๊บเขาเขาเหม็นมากตัวเขาแบบเหม็นเหมือนแบบ
ครับ
คนตายมามาสี่ห้าวันแล้วแบบเหม็นสาบ
อื มฮะ
แล้วแบบ เน่าแบบอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืมแล้วก็แบบแปะเลยแล้วก็แล้วที่ที่ลุงเป็นอย่างนี้ด้วยก็คือแบบเขาไม่ค่อยชอบเรื่องผมของพวกนี้
อา
แล้วที่บ้านก็จะจะคือนับถือผีกันแต่ก็ทุกวันนี้ก็คือไม่มีใครเลี้ยงแล้วเพราะคือสิ้นลุงไปแล้ว
อืม ครับ นะครับ นั้น
แล้วก็
อือฮึ
อ่าแล้วเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยตอนเนี้ยป้าก็ก็เจ็บก็คือป่วยไปอีกเพราะไม่รู้ว่าของมันอยู่หรือเปล่าก็คือมีแค่นี้พี่
อา ครับ อะฮะ แล้วทำไมเรา เรา เราไม่ถามคนที่มี มีสัมผัส หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ว่า ว่าทุกวันนี้ของที่ เอ่อ ตระกูลเราเลี้ยงอยู่ เขายังวนเวียนอยู่หรือเปล่าอะครับ?
ตอนตอนแต่แต่ตอนนี้หนูหาหาพระคือคนที่เป็นเพื่อนลุงที่บวชอยู่คือเป็นเจ้าวาดอะ
เขาว่าไง?
พระพระเขาก็มาบอกว่าคือเผาไปแล้วอะแต่แต่พานอะยังอยู่ที่บ้านลุงมันต้องมีคนคนคนดูแลต่อแต่คือป้าเขาไม่ไม่ยอมรับแต่คือเขาเขาก็ทำเย็บกระทงให้คือว่าเป็นกระทงธงหกแฉกอะพี่
อ๋อ อา
คือคือจะให้ทุกทุกวันวันโกนอะ
ๆ ครับ
เขาก็จะไปวางไว้หน้าบ้าน
ครับ อะฮะ ได้ประมาณนี้นะ
อ่าพี่ จ้า
ขอบคุณวิวมาก วิวตื่นเต้นเปล่าเนี่ย?
ตื่นเต้นมากเลยพี่
เออ โอ้โฮ ตื่นเต้นไง ก็เลยเล่าเรื่องแบบไม่ ไม่ค่อยปะติดปะต่อสักเท่าไร เดี๋ยวไม่ ไม่เป็นไรไว้คราวหน้า ลองเรียบเรียงเรื่องมาใหม่แล้วกันเนาะ
จ้า จ้าพี่
ได้เลยครับวิว ขอบคุณมาก ๆ นะ
จ้า
ครับ สวัสดีครับ